ครับสวัสดีครับพี่น้องครับนี่ช่องส่อยเอก ชาแนล นะครับที่พามาเบิ่งงัว นะครับ วิธีการสังเกต ครับสังเกตงัว ครับว่ามันได้จักลูกจักลูกนะครับอย่างเช่นงัวตัวนี้ นะครับเพิ่งได้ลูกแรกนะครับ แต่ว่าตามที่ผมศึกษามานะครับที่ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เฒ่าบอกนะครับ ให้สังเกตตรงที่ นะครับบั้นเขาครับขึ้นนี่หนึ่ง สองสามนะครับมันมีสาม สามบัก คืองัวตัวนี้ได้สามลูกแล้ว สังเกตนะครับหนึ่งสองสามนะครับสามบัก ครับงัวสามลูกแล้วตัวนี้ อ้วนครับงัวตัวนี้ครับ ตัวนี้งัวแม่สาวครับเด็กปีกว่า ตัวนี้ก็ลูกสามเหมือนกันครับ ลูกสาม นี่เบิ่งเบิ่งเลยครับ <laughs> ลูกสามเหมือนกันครับงัวตัวนี้ครับ นี่ลูกตัวที่สามมัน ครับลูก สองตัวแรกเป็นลูกตัวเถิก ครับ สองตัวแรกเป็นลูกตัวเถิกเบิดตัวผู้ครับในตัวที่สามมาจะเป็นตัวแม่ นะครับนี่คือ นี่ละในปีกว่าๆกับปีประมาณ สามเดือน ส่วนสาวหน่อยตัวนี้นะครับ เป็นลูกของ สวนจำปาตรงนั่นนะ ครับตัวนี้ก็ลูกแรกคือกันครับเขาไปแจ๊ะถึงก็มีนี่ลูกกัน นี่ลูกลูกลูกแม่นี่นะครับ ตัวเถิกครับตัวนี้ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้านี้ก็ได้ลูกแรกคือกันนะครับ สาวน้อยนะครับลูกแรก นี่ลูกคนนี่ เถิกคือกัน แฮ่แฮ่แฮ่ยาเด้ นี่แต่วัยรุ่นครับ เพิ่นนี่ออกเดือน วันที่ สิบสองมกราคม ตัวผู้ ตัวนี้ออกวันที่ ห้าพฤษภาคมวะโอ้ห้ากุมภาพันธ์ ตัวนี้ออกสิบสี่กุมภาพันธ์ นะครับนี่คือไล่เลี่ยกันนะครับ ออกมาสามตัวนี้ได้ตัวแม่ตัวเดียว พวกนี้ตัวผู้เบิด สาวน้อยนี่คันสนใจก็ติดต่อได้เลยครับเด้อราคาคุยกันได้นะครับ <laughs> งัวบ่เลี้ยงมีแต่ขายพ่อใหญ่ว่า เพิ่นนี่อยากจ้อยแน่อยู่ นะครับสาวน้อยนะครับสาวงามจากอำเภอเดชอุดมครับตัวนี้งัวมูล ครับงัวมูลงัวมังนะฮะ ลูกสามนี่ลูกสาม ตัวนั้นก็จำปากับลูกสาม เพิ่นนี่ก็เพิ่งได้ลูกแรก ครับ ลูกแรก ก็ ฝากกดติดตามช่องนี้เด้อครับพี่น้องครับช่องส่อยเอก ชาแนล นะครับก็มื้อนี้มาแนะนำ วิธีนะครับการดู ครับ เบิ่งสังเกตนะครับว่างัวบางเทื่อเราซื้อมาใหม่เราก็บ่จักเนาะว่ามันได้จักจักลูกจักจักลูกนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ พ่อผมนี่ล่ะเพิ่น ก็บอกสูตรบอกวิธีนะครับเพิ่นว่าก็สังเกตเบิ่ง เบิ่งบั้นเขามันเขามันก็สิเป็น เป็นขั้นเป็นขั้นนะครับ ขั้นมีสองขั้นสามขั้นก็คือ ตามที่เอาผมให้เบิ่งตัวแรกแล้วนะครับ เบิ่งเลยครับ มันจะมีสามบั้นนะครับนั่นๆๆเห็นแล้ว สาม สามขั้นสามบั้นสามวรรค นี่งัวสามลูก นะครับ ครับจั่งใดก็ครับ ฝากกดติดตามพี่น้องนะครับกดติดตามช่องส่อยเอก ชาแนลนะครับพี่น้องครับ ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนด้วยครับเด้อนะครับหาเฮ็ดคลิปใหม่ ครับส่วนมากก็จะเน้นไปทางเกษตรนะครับ เลี้ยงงัว ครับ ก็เลี้ยงงัวแหน่ก็หาอยากหากินไว้นำแหน่ครับชีวิตบ้านๆนะครับจั่งใด
ขอฝากพี่น้องนะครับช่วยติชมนะครับ แนะนำคลิปเข้ามาแหน่เด้อครับเด้อพี่น้องครับ ก็ต่อครับโดยการให้หญ้าของแต่ละมื้อครับ
กินหญ้าครับ
เนาะ
หญ้า อันนี้ กินนี่ กับหญ้าซิกแนว โพู้นเพิ่นซอกหากินแต่หญ้าอ่อนๆตั่ว
เพิ่นได้กินอันที่เหี่ยวแล้วเพิ่นบ่ดูดกินว่า
อืม แม่ลูกครับตัวนี้ครับ แม่กับลูก อันนี้ก็แม่กับลูกเพิ่นครับ แม่อ้วนอ้วนตัวนี้ จำปาเครื่องดำ ให้ลูกแดงจึ่งครึ่ง แม่สาวน้อยครับตัวนี้ สม เค เอฟ หกแปดครับ หญ้า
พวกดีเดียวอ่ะ
ให้กินหลายๆรสชาติครับมันจั่ง ส่ำคนนี่ล่ะมื้อหนึ่งกินลาบมื้อหนึ่งกินป่น มื้อหนึ่งกินแจ่วกับลวกผัก อันนี้ไมเคิล <laughs> อ่า ตัวหุ่น ส่วนทางเหนือ เนี่ยสี่ตัว ที่ตัวอยู่หั่นเนาะ ห้าตัวอยู่บนห้าตัว ทั้งนี้สามตัวครับ กินหญ้าหญ้าเกี่ยวให้กินแรงละ สามท่อ อยู่โซนนี้นะครับผู้นี้สองตัวให้กินแค่ท่อเดียวตัวนั้นกินสองท่อครับ นี่วาเลนไทน์ครับ เดี๋ยวดึงออกซอยครับตัวใหญ่แห้งตัวนี้ ออกยากแม่สาวออกลูกใหม่ออกยากครับ ลูกแรก เจ้าวาเลนไทน์ออกวันวันที่สิบสี่วันวาเลนไทน์ครับมัน ถ้าพี่น้องได้ติดตามก็คือผมได้ลงคลิปไปแล้วเทื่อนึง ตอนที่ซอยทำคลอดนะครับ เจ้าวาเลนไทน์ งามครับตัวนี้ใหญ่
นี่ที่มันหาเกิดดูกินไปอยู่ดูแม่
เนี่ย
โอ้ย จะไม่ปวดมันขึ้นไปเถอะมันกินบริจาค
นี่ก็ลูกแรกคือกันครับแม่สาว ครับ ส่วนส่วนตัวนี้ลูกลูกสองนะครับเด้อตัวนี้มีสองลูกแล้วครับ
ลูกสอง
<laughs> อันนี้ลูกสองครับ
เทิกเบิด
เทิกเวิร์ดครับ
กูบ่กินอีหลีแม่หวานบ่กิน
หมอว่าคันอยากได้ลูกสาวเปลี่ยนแม่พันธุ์ใหม่ครับ
เอากินเบิ่งนี่บ่กินอีหลีเอ้ยใส่ปากอีนั่นมันก็ได้
<laughs> มันมันเหม็นขีบ
มันบ่กินตัวนี้
มันเหม็นขีบปากกันว่าจักเอากินไว้
บ่แม่น น่ะ ตัวนี้บ่กิน
บ่กินกับสร้างนั่นแหล้วบ่อยาก
โอ้ย
โอ้ยบอกว่าเลนไทน์มันใหญ่เว้ย
แม่นอีหลี
วาเลนไทน์ใหญ่เด้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ เอาใส่อีดงบ่ยัง กิน เดียวอีดอก
อ่า เพิ่นนี่คือบ่กิน
เออมันเป็นนี่ละมันปวดใจแล้วมัน
<laughs>
อุ้ย หญ้ามันจะแสบ
ปีหนึ่งงามตัวนี้ ผู้ใดสนใจติดต่อได้ครับเด้อ แม่สาว
เอาไปให้
อ่าครับขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ครับพี่น้องครับ
ครับก็อย่าลืมครับพี่น้องครับฝากกดแชร์นะครับกดไลค์กดติดตามให้เด้อนะครับถ้าพี่น้องอยากชมคลิปหยังนะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับแนะนำมาได้นะครับฝาก ติชมแหน่เด้อครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับสวัสดีครับผม